สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านสวัสดีแมวบางโปนกรุบกรุบคุณเนียบัดหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับผม มาครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับผม แม่บ้านจัดให้เช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นจัด ซี่โครงหมูพี่น้องซี่โครงหมู หมักดีๆแล้วก็อบพี่น้องซี่โครงหมูอันนี้เกาหลีเพิ่นมักมากนะครับชอบกันมากนะครับแพงแต่ว่าเพิ่น ชอบกินนะครับมื้อนี้เห็นก็เลยอยากพี่น้องก็เลยแม่บ้านสิจัด หมักดีๆแล้วก็อบพี่น้องหม้ออบนะครับผมนี่ครับผม มากินข้าวแซ่บๆนำกันกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้องข้าวแลงแล้วก็มีแจ่วพี่น้องตำแจ่วปลาแดกนะครับ มีผักแกล้มกับผักกาดขาวพี่น้องข้าวเหนียวเช่นเคยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ขออนุญาตไว้ข้างล่างนะครับข้าวเหนียว ก่อนอื่นก็ขออนุญาตก่อนพี่น้องนี่ครับ ของแท้พี่น้องเห็นหัวโสมบ่พี่น้องรุ่นพกพาพี่น้อง จวดจักหน่อยกินข้าวแซ่บๆนะครับมากินข้าวแซ่บนำกันพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆข้าวแลงนำกัน ขออนุญาตนะครับผม โอ้สีสันน้ำมันออกเหลืองๆพี่น้อง จวดเข้าไป โอ้โห ขออนุญาตครับผม จะได้กินข้าวแซ่บๆพี่น้อง ก้อนอาหารพี่น้องก้อนอาหาร หวาน หอม โสมมากเลยพี่น้อง หอมมาก มาครับบ่เว้าหลายพี่น้องแซ่บๆนำกันกับหนุ่มสุรินทร์ครับผม บ่เด้อแมววางปูน โฮบบายเรื่องเงินยังหนุ่มสุรินทร์บัด สากเขมรบ้านหนุ่มสุรินทร์ก็ มาครับพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันนะครับ หอนๆเลยพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือคือเก่าพี่น้องสองมือนะครับผม อร่อยมาก ลูกอ่อน จับแหลกแซ่บมากพี่น้อง ไว้บานจำนี่เพิ่นก็มัก แล้วก็ อบ หม้อให้ นะครับแซ่บๆกันพี่น้อง ตำแจ่วปลาแดกแซ่บมาก อร่อยมาก เปื่อยยุ่ยเลย กำลังดี อบซี่โครงหมูกับ แจ่วปลาแดกแซ่บพี่น้อง สุดยอด แซ่บกันพี่น้อง หอมมาก ในบ้านเรากำลังเบิ่งข่าวอันแตงโมนะพี่น้อง เสียงอาจ แสงมากก็ตกขอไป เรากำลังติดตาม แสดงความเสียใจกับครอบครัวเนาะครับเนาะคุณแตงโม ขอไปสู่ภพภูมิที่ดี มันน่าเกิดขึ้นนะพี่น้องเนาะเรากำลังมีชีวิตใหม่สิโอ้สวยงาม แฟนเราก็น่ารักมาก มาแซ่บๆกันพี่น้อง เต็มปากเต็มคำ ดูก่อน สงสารแต่ผู้เป็นแม่ครับ พ่อก็เสียแล้ว ก็แล้ว รู้ตัวไหมจ๊ะ ก็ดูก่อน คนทั้งคนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรื่องกระจ่างครับพี่น้องพี่น้อง นะครับแซ่บๆกัน มักแต่แซ่บ ดอกมะ ปลากระดูกอ่อนครับ เสียดายพี่น้อง ยำมัดอ่ะ เดี๋ยว แซ่บ เออ บุญพกผ้าไปพี่น้อง สม เกาหลี หวานหอมพี่น้อง กินแล้วมีเงี้ยมีแห้งพี่น้อง เตะปิ๊บนี่ไกลไป10 กิโลพุ่นละ กินโสมนะ <laughs> หอมอ่ะ เตะปิ๊บไกลไป10 กิโลพี่น้องเตะอัน ปิ๊บไปอันใส่ท้ายรถปิกอัพขี่ไป10 กิโล แซ่บ กระดูกอ่อนเยอะมาก ต้องแถวดี สิทิมก็เสียดายพี่น้อง ก็จะมักแหนกระดูกกับพี่น้อง สิกว้างมือข้าง ขออนุญาตเช็ด ตรงนั้นมันติดมันพี่น้อง เห็นได้อรรถรสดี ดูกัน เจ้า ของหมัก ตำใส่ปลาแดก นัวครับพี่น้อง ผักมีผักกาดขาวพี่น้อง กรอบๆหวานๆ ตุ้ยคำยังไง แซ่บ รู้อะไรบ้าง แซ่บพี่น้อง เจอสวมไปเป๊กหนึ่งเขาแซ่บมากนะ โอ้ แซ่บ สุดยอดพี่น้องแซ่บมาก ลองไปเฮ็ดเบิ่งเลยครับเด้อ เอาไปหมัก ซี่โครงสั่งมาแบบหั่นแล้วก็หั่น หรือมามันติดกระดูกอ่อนเลยต้องยำกระดูกอ่อนไปนำพี่น้อง ต้องแซ่บ โอ้สุดยอดพี่น้องเออ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเนาะครับเนาะกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของหนุ่มสุรินทร์ ฝากติดตามนำด้วยครับผมพบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ชาแนลด้วยนะครับ